อยู่
โอเคคิวอยู่นะ ตึงๆไปสองที มันเขี้ยว อืมตัวสลัก ขอบคุณอายด้วยนะครับ50ดวงขอบคุณครับ <coughs> เมื่อกี้มีคนโดดลงน้ำปะวะ ตายปะวะรู้สึกเหมือนจะตายด้วยโดดลงน้ำอ่ะ พี่เซอ่ะ
ไม่ตายครับไม่ตายไม่ตาย
โอ้ถ้าเบิดคันนี้เรียบร้อยดิ มันก็รู้ดิ มีรถใครมีรถเหลือปะ
จะแท็กเหรอพี่
ไป
ไม่มีปืนนะแต่กูนั่งรถนี้ไป
ผมมี หนีปะ
ต้องแยกเป็นสองกลุ่มอีกสองกลุ่มบุกท่าเรือปลาแล้วบุกไอ้ล่าสัตว์
แค่สองกลุ่มที่มันอยู่เยอะมันสู้ไงวะ
เอ้ย
เออต้องไปเทียร์กลุ่ม ต้องไปด้วยกันพี่ต้องไปด้วยกันถ้ามันอยู่เยอะจะเล่นด้วยกันเลย
ไม่ได้
ไม่มีรถไม่มีรถ
ไม่ต้องดักสองฝั่งต้องดักสองฝั่งไม่งั้นมันเก็บรถ
ไม่มีรถเหรอ
ต้องดักสองฝั่งไม่งั้นมันเก็บรถ
อุ้ย เล่นกูซะแล้ว
แยกเป็นสองฝั่ง
เอ้ยจริงๆคันนั้นสี่คนนะเอาไปสี่คนในสุลต่านอะ ผมว่าสุลต่านจะไปทันคืนแล้วนะ
มีรถกูมี
ไป
ตอนนี้ใครวะ
แต่ไม่ปลอมเสียงเลย
เอาแม่งเลย
พี่เซชนแท็กซี่ดิชนปั้งดิ ชนสักปั้งดิพี่ ไปชนมันพี่
ถามตรงว่าน่ะ เจล่ามขับแบบมันวะ
เออ ไอ้ถ้าผมมีรถใครแล้วนะผมมีแท็กนะผมบอกให้แม่งโดน รถที่นี่ขับโคตรยากเลยเห็นรู้ปะ
เอารถคันอื่นมาตอนนี้
ไม่มีแล้วพี่พี่มีปะล่ะ
มีแต่รถพี่มันช้าดิ
แล้วแหละ
พวกโคเมดไม่เอาเหรอ
เฮ้ยโคเมดแรงแต่ขับยาก ใครอะ
มาส่งชื่อมา
เอ้า มาทำไมอ่ะ ฮะมาทำไมตรงนี้ เอาดูเฉยๆโอ้ ชีวิต
มาพี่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 มา
เงียบเลยสัตว์
พี่มาร์คโอเค เดี๋ยวเอารถปล้นคืนละเดี๋ยวรู้
พวกเรา
อ้าวที่มามันต้องถามพี่เตล่าหนุ่นสักคันนั้นน่ะ
เจอเหรอเจอเหรอ
เจอคันนึง
เจอ
เอาไปไหนแล้วไม่รู้ดิ
เงียบจังเลย
ต้องถามพี่เตล่าพี่
หาเบอร์อยู่
อืม แค่หลงเขามีรถเยอะไม่ใช่เหรอวะ
อยู่บนเขานั่นไงเทล่า
หลงอยู่ไหนเนี่ย
เฮีย
ตรงไหนมึงอยู่ตรง
เฮีย
ว่าไงว่าไง
ไหนมึงอยู่ตรงไหน
เฮียมีรถอย่างอื่นปะ
มันหายไปแล้วสีดำหายไปแล้วดู
อ๋อ
มีรถอย่างอื่นปะพี่อะ
ดิ
อะไรนะ
มีรถอย่างอื่นปะพวก
โคเมดพวกโคเมดอะไรเงี้ยเอาปะล่ะ
อย่างอื่นอะมีปะเฮียหลงเฮียหลงผมคุยอยู่ เออไอ รถอะไรที่มันเป็นแบรนด์เรียกอะไรนะตอนที่เราขับกันมา
เตอร์เหรอ
เออมีปะ
เม
เบิกให้หน่อยมาเจอที่เบิกเมื่อกี้หน่อยดิพี่
ที่เบิกแลนไอ้นี่ใช่ไหมปกติใช่ไหม
เอาที่เบิกปกติป่ะ
ไปพาวแลมโบพี่ไปพาวแลมโบพี่ไป
ที่เรามาฝั่งที่เรามา
เอ้ยเดี๋ยวเออได้ครับฝั่งที่เรามาโอเค
ไม่มีเงินว่ะ
โอเคโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องนี่นี่นี่ผมได้รถแล้ว โอ้เสียดายคันที่เมื่อกี้สี่คนมันจะไปไหนได้วะพี่
ก่อนเลยแหละ
หามันมีคันนึง
ไม่มีเรือมา
เอาแล้วกัน
เฮียงัดเปล่างัดเปล่า แล้วใครอะ
อ่ามีรถมาหาผมแป๊บนึง
มีคนขับเรือมาเว้ยชุดวัวด้วย
พวกเราป่ะ
ใช่ชุดวัวตีพวกเราไปก่อนเลยเหรอ
เออ
ลองบินดูพี่ลองบินไหม
เก็บแป๊บ อ๋อขอบคุณครับ
เฟี้ยวเลยอะอันเนี้ย แล้วสมมติถ้าเจออะเฮียก็เรียกพวกเขาแล้วกันเราตามหาเลย
เออ
ใครไปนอนให้หลับฝันดีนะครับ
บางส่งจีไป
โอเคกันไป วางอยู่พี่เทราปะใช่ปะ
ไม่รู้มันส่งมาบอกให้มาเอาของ
เหมือนจะใช่นะ
มากระเป๋า
25โอ้เสียดายคันเมื่อกี้มากเลยพี่
271
หาย
เฮียสี่
สุตานอ่ะ
เออสี่คนไอ้สัตว์
เนี่ยแต่โจรเหมือนกัน
กระเป๋าอะไรนะ
271
เอารถมาขนว่ะปลาเยอะอยู่เหมือนกันมึงลองมึงช่วยกันงัดดิใครน้ำหนักเยอะ
เออเว้ง
100 กว่าโลอะรวมแล้วปลา
มันออกไม่ได้อ่ะมันจะไปไหนได้อ่ะพี่ ส่ง GPS ให้รถสี่คนดิ
ขึ้นรอเบิกแล้ว
ส่งให้มังกรหน่อย ส่งให้มังกรคนหนึ่งครับพี่
จุดไว้เลย
ใช่ส่งให้ไปเลยคนหนึ่ง เสียดายนะต้องหาแม่งอ่ะ
อยู่มันอยู่แถวนี้แหละมันขึ้นมาแถวเนี้ยแต่มันหายไปไหนไม่รู้
เออรถเต็มเลยว่ะเต็มเลย
นี่เป็นหมื่นแล้วเป็นหมื่นแล้วหลายหมื่นแล้ว20,000ได้อะ
ไม่พอนมา trade อะเอารถ500 โลมา trade อะ เกียร์ป่าแม่งแน่นรถเลยสัตว์ ตังบอกพวกมันเลยดิ
เดี๋ยวกูมา
ล่าไม่ได้กล่อง
ไปเปลี่ยนรถก่อน
เอออยากไปล่ามันเฮีย ผมก็อยากล่ามันเหมือนกัน
ไม่กล่องเหรอ
พี่ต้องไปเอา
เฮียน้ำมันแม่งบักด้วย เกือบแล้วกู มาทิ้งก่อน
เอาไงอะคันนี้
ส่งจีพีให้จอแล้วไอจอมี600 โลไอ้500 โล
โอเค โทนี่เดี๋ยวพี่งัดทิ้งไว้โทนี่ไม่ต้องงัดก็ได้โทนี่เรายืนดูรอบๆให้หน่อยเผื่อมันเข้ามาถ้าเข้ามาบอกพี่หน่อยพี่ได้ปลดออกเห็นปะ
ได้พี่ อยากหาแม่งว่ะเฮีย
เผื่อมันเข้ามา
เอาของไปหน่อยเรียกอะไร
240 โลกำลังมา
เป๋า
กระเป๋า
เรียกอะไร
355
146ครับ
เอาคนก่อน
แล้วรถใครแม่งมาคว่ำตัวอยู่ตรงนี้วะเนี่ยพี่เฉิน
แล้วหนักเต็ม
ลงหน่อย
เต็มแล้วพี่
เรียกคนที่คนมีรถอะเก็บไว้ก่อนเลย
ลงรถหน่อย
ใครมีรถมาช่วยเก็บหน่อย
อยากให้ดักที่เบิกเรือไว้นะมันออกไม่ได้มีคันหนึ่งไอ้สุลต่านอะ
ครับผม
เนี่ย500โลมาแล้ว500โลมา
มันกลับกันไปแล้ววะดี
กลับแล้วเหรอพี่
ใช่มันขับเรือกลับกันไปสองลำเลยอ่ะ
ไม่เลยคันนี้เต็มเลยเอาของไปไม่นี่ไอ้นี่ใคร
นี่มาตรงผมมาตรงผมนี่
นี่มัน
เรียกอะไร
ไว้อย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่พี่
ไหนรถใครวะ
132พี่
เอามานะไม่ใช่
26ครับ26 28โล
อันนี้กระเป๋า150ค่ะ
รถเต็มครับว่าเท่าไหร่เลย
เหลืออยู่10ค่ะ
27126น้อง
สัตว์เลยพอมาเกาะขายยาได้ ดีจริง
หมดแล้วครบแล้วหมดแล้วครับคันนี้
โอเค
มาเกาะก็ไม่เจออีกโอ้ชีวิต
26 26
หมดแล้วอยู่ไหนคนถือรถอยู่
แล้วบอกรอบดึกเยอะไงวะ
26ใช่ปะ มันมีคนปล้นไปแล้วดิพี่
หมดแล้ว
ไม่เขาดักแชทกันแล้วว่ามีโจรกำลังมาเกาะ
ครับ
โอ้
งานไวเหรอ
ไม่แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราจะมา
เขาบอกมีคนพิมพ์
มีคนเห็นบังเอิญเห็นพอดีเปล่า
มีคนพิมพ์ว่าไม่ล่าสัตว์ได้ไหม ลูกพี่อะถามหอมใหญ่อะ แล้วก็ใบเฟิร์น VA อะไรเนี่ยเขาบอกไม่น่าได้นะคะเห็นวัวดำเหมือนจะไปเกาะ
ไม่พยายามตอนปล้นอ่ะพยายามอย่าแต่งตัววัวดิ
วัวมันรู้อยู่แล้วว่าปล้น
รู้อยู่แล้ว มันรู้อยู่แล้ว แต่ไม่เหมือนคนปกติมา
ไม่รู้ว่าปล้นหรอ
มาดูมาดูปกติตัดเลยพอละดูดิ ไอ้วันที่ผมมาแม่งบึ้มบึ้มเลยว่ะพี่ วัน30คนได้
อ๋อ ก็เลยเงียบเลย
วันนี้เงียบอ่ะ แล้วถ้าไอ้แต่งตัววัวก็นี่ไม่รู้ว่าพวกเราหรือเปล่าด้วยนะ
ใช่
ถ้าเป็นคนอื่นก็เรียบร้อยก็กูไม่รู้อีก หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะใครไปนอน เกาะนั่งโคตรล้างเลยว่ะพี่
เงียบชิบหาย
<laughs> ใครอะ
ครับน้องพี่บังครับ
อ๋อ แล้วคนที่เขาตกปลาหาตังค์จริงๆเขาทำงานหรือต่อ
งานขาวมั้ง
พี่กลับเหอะว่ะเพื่อน
เออกลับมาพี่
เออไปเถอะ
ก็ได้ปลาเต็มคันอันนึง อืมใครง่วงพักผ่อนกันด้วยนะครับ แล้วพี่พักตอนไหนเนี่ย
อีกสักแป๊บอะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีอะไรเดี๋ยวค่อยพัก
ได้ข่าวไม่สบายไหมเหรอ พักผ่อนด้วย
เออเดี๋ยวกินยานอนไม่ไหวแม่งตัวร้อนจีเลยว่ะ
โคเป็นโคปะเนี่ย
น่าใช่
ไม่รู้พี่ของผมหมดแล้ว
โคโยตี้อะ
อ้าว ใครตายวะนะ
เฮียเก็บนะหน่อยครับ
เออ ไม่มีใครเล่า
ขอบคุณหนึ่งกิฟต์ซับด้วยนะครับ
ไอ้โทนี่กับอะไรเขียวนี้ด่วนๆเลย
ครับ ฮัลโหลครับพี่
อ๋อเหรอไอ้ซัน
ฮัลโหลครับ ครับพี่
รถ BF 400กับสุลต่านได้ใช้ปะ
ไม่ได้ใช้พี่
เดี๋ยวโอนคืนมาพี่หน่อยพี่ต้องใช้ไอ้เอาผมตอนหลัง
ได้ ได้ครับ ได้ครับพี่
เออเดี๋ยวให้โอนทำอะไรอยู่ ทำอยู่ใช่ไหม
เออหลอมทองพี่คอปเตอร์เสร็จแล้ว
เออไม่มีเฮียเลยเกาะเหงาจัดอะ
<laughs> หลอมทองเลย
ไม่มีใครเลยเฮียเออแค่นี้น้องใคร
โอเคพี่เรื่อยๆครับ